อย่าขู่กันลูกอย่าขู่กัน
ครอบครัวเรามีครอบครัววันนี้
โถ โถ อย่าออกมาลูกอย่าไปยุ่งเขาเป็นครอบครัวเขาเราเราคนนอกเราอย่ายุ่งลูกอย่ายุ่งออกมา เออ
อ่าอ่ามีอะไรจะพูดมา
อ่ะเชิญ อ่ะเอ้ยอย่างเป็นทางการ อ่ะอ่ะเชิญ
สวัสดีค่ะน้องเคซี่นาคราชแบรนด์
อืม
Official นะคะ
อืม
ผมบ่าวนัทสารคามครับผม
เอ้ยนะ
ตอนคือว่าตอนนี้ก็นอนัดค่ะเป็นเปิดซองแล้วซื้อว่าบ้าวนาดเว้นวรรคสารคาม
อืม
อืม
นะคะ เราก็จะทำครอบครัวยูทูบเบอร์นะคะ
อืม
อะไรอะไรนะช่องแม่กับช่องลูกดิ
ใช่ค่ะ ช่องแม่กับช่องลูกค่ะ
เดี๋ยว ก็คงไม่ต้องบอกเนาะ
อืม
ครับ
คนไหนแม่คนไหนลูกเนาะ
แล้วเราจะให้ทุกคนเป็นสักขีพยานไว้ด้วยนะคะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ
อ่า
อืม
เราก็จะ ให้พื้นที่ ร่วมกัน
ฮะ อะไรนะ
เราจะมีพื้นที่ลงสิทางกับทางแต่มุจะทางกับทางตัวโน
น่าจะอุตส่าห์โอ้ยอุตส่าห์ตื่นมาแต่เช้าเนาะ
อ๋อ โอ้ย
แต่งงานกัน
โอ้เราจะแต่งงานกันบ่
ว้าย ไม่แต่ง
อี
นะคะ
หรอกครับ
เดียจ้ะ
โอ้บ้าสิ
ฝากช่องฝากช่องเบ่านัด
อืม
สารคามด้วย
เออ
ครับผม
นะคะ
เออ
ขอบคุณพี่นัท
อืม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
เบ่าเบียร์ด้วยนะคะนะคะ
เออ ตั้งใจทำเด้มี
ตั้งใจทำครับ
เออนะ
แต่ตอนนี้น้องนัทก็เปิดเปิดช่องแล้วเมื่อคืน
เอาสักแสนซับ
จ้า
ครับ
ผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วตอนเนี้ย
ก็
ยังไม่มี
ยังไม่มี
ซีโร่
คนติดตาม
ฮะ
ยังไม่มี
<laughs> แล้วเจ้าทำไมไม่กดติดตามเอาคนในครอบครัวกันเนี่ยเด้
ไม่ ยังยัง
ยังยังไม่ยังอันนี้คือคลิป
ฮะ
ยังไม่ลงคลิปได้ลงคลิปก่อน
ปฐมฤกษ์นี่เดี๋ยวลงคลิปให้
อ๋ อ
ครับผม
แต่คือว่าถ้าได้ตังค์ก็คือได้เลยไม่ต้องรอพินเพราะว่าเราเราเป็นช่องลูกของพี่เคซี่
เออ เออ
นั่นเห็นบอไม่
เออ
ไม่
อืม
ต้องรอพินดิ
ต้องรอพิน
เออ
เราทำแค่
ไม่ต้องทำผู้ติดตามเพิ่ม
มีคนติดตาม
ติดตามเท่าไหร่
ถึงหนึ่งพัน
เออ
ถึงหนึ่งพันคนแล้ว
คน
เออ
ก็ไลฟ์สดได้
สี่พันชั่วโมง
เออเออ
ครับ
ก็ได้เงินแล้ว
เออ
แค่นั้นปะก็ต้องถ้าอยากได้เร็วก็ต้องฟ้าวเฮ็ดให้ได้เร็ว
อืม เออได้ไลฟ์
อืม
แมน
สดได้
แมน
ตอนนี้เจ้าก็สองคนก็ ช่วยกันทำมาหากิน
เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงหรอกค่ะแต่ถ้ามีผู้ถ้าอนาคตมีผู้ติดตามเยอะ
แมน
อืม
เขาก็จะมีเขาก็เขาก็มีธุรกิจลอตเตอรี่เนาะครอบครัวเราก็สามารถขายได้อย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม อืม แมน
อืม
มันก็ต่อยอดได้ขายออนไลน์ไลฟ์สดขายได้
ขายออนไลน์ก็ได้
อ๋อขาย
อืม
นะคะถ้าไม่ถนัดขายอย่างเดียว
ลอตเตอรี่เหมือนเหมือนตะมุนไง ขายลอตเตอรี่
อ่าแมน
ใช่ค่ะ
อย่า
ครับผม
นะคะ
โอ้ย
เราสร้างช่องเมื่อคืนเสร็จเรียบร้อย
สำหรับเราก็คือว่าสองช่องนี้
ต้องขอบคุณพี่เบียร์พี่นัทด้วยครับ
อ่า
ครับ
พี่เพชรด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ฮะ
แสดงว่าเรานี่ก็คือว่าอ่า
ขอบคุณมากครับ
รายการในใน YouTube นี่เราก็คือ
อืม
โอเคใช่ไหมไม่เป็นไรเนาะ
อืม อืม
ในการถ่ายกันและกันนะคะ
อืม
อืม
พื้นที่ตรงนี้นะคะ
อืม
อืม
นะคะเขาบอกว่าในพื้นที่ส่วนตัวของเขาในโลกของเขานี่
อืม
Facebook เนี่ยอย่าไปวุ่นวายกับของเขาเขาบอกหนูนะคะโอเคกูไม่วุ่นวายก็ได้
อืม
เดี๋ยว YouTube ทำเลยทำเลย
พูดเพราะๆสิพูดเพราะๆพูดเพราะๆ
จะไม่วุ่นวายก็ได้แล้วแต่
เออพูดเพราะๆพูดเพราะๆนะอืม
นะคะ อนาคตเขาก็
รัก เขาบอกว่ารักแต่ไม่ต้องการออกสื่อเข้าใจ
ครับ
แล้วหาเงินกับสื่อ
บ่ เออ
นะคะ
บ่เป็นหยัง
แล้วขอแจ้งไว้เลยนะคะก็คือว่าผู้หญิงคนไหนจะมาเป็นแฟนภรรยาของผู้ชายคนนี้นะคะก็คือ
เอา ไปบอกไปผ่อนนั่นเถอะยังเอา
เออ
ต้องต้องเข้าใจน้องเคซี่ว่านะคะเป็นผู้ปกครองนะคะต้องมีคุณธรรมนำใจนะคะน้องเคซี่ไม่เคยว่านะคะว่า
เออ เออ เออ
อืม
อนาคตเขาก็ต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจะบอก
มีผู้สาวอะไร
ถ้าจะเอาผู้สาวมาเอาก็ต้องเอาข้าวมาหนึ่งกระสอบ ทอง
อืมใช่
ทองอีกสักสิบบาท
ถ้าจะเอาผู้ชายคนนี้ก็ต้องเอาเหมือนพี่นัทว่ามีอะไรบ้าง
เออ เออ ฮะ
ใครผู้ใหญ่ผู้ชายอยากได้ผู้ชายคนนี้เออ
เออมีข้าวหนึ่งกระสอบ
เอามาคามา
เอา
เออ
ฉัน
เอาหอมโชว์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 
เออเออ เออ เอาหอมเธอเดี๋ยวเดี๋ยวทำเหมือนอยู่ในรถเมื่อวานเนี่ยเอา
ทำยังไงครับอ๋อ
นะ ฮะเจ้าทำอะไรกันล่ะอยู่ในรถเนี่ยน้องค่อยเนี่ยโอ้ยคิดถึงเมียเลยเนี่ยเอออ่ะจูบเลยจูบเลยเมีย
ตบให้กันดมอ่ะจุบโอ ฝากช่องบ่าวนัทสารคามด้วยนะคะนะคะ
เออ เออเออเออ
ต่อไปหลังจากจบคลิปนี้เราก็จะไปสอนกันว่าทำยังไงกินข้าวเสร็จก่อนแล้วเราก็จะไปขึ้นไปวัดอุ้ยไปกิจกรรมหลายที่นี่นะคะอืมเนาะ
เออ
เอ้ยเอ้ย
หอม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 
จะไหนอ่ะจะไหนอ่ะ
หอมทำไมหอมทำไม
จะไหน
ฝากช่องบ่าวนัทท่าบ่าวนัทท่าพนมพนะ
โอ้ย หมีบอกว่ากูทนบ่ไหวแม่เอ้ย
อันนี้คือครอบครัวใหญ่ค่ะนี่คือครอบครัวใหญ่อ่ะเป็นเด็กๆเป็นสักขีพยานด้วยลูกนะ
เออ เออเออเออ
นะคะพ่อเธอน่ะมีช่องแล้วนะนี่นะคะ
เออ เออหาค่านมให้ลูก
ขอฝากขอบคุณนะคะทุกท่าน
อ่ะปีโป้ stand up
ด้วยพี่โป้ stand up แล้ว
stand up
stand up ปรบมือให้พ่อพ่อมีช่องแล้วติดตามพ่อด้วยนะลูกนะ
บอ
stand up
stand up stand up โอเค
stand up ถ้าไม่ไม่มีอะไรถ่ายก็ให้น้องนัท
เก่งมากจับมือโอเค
ในในฐานะที่บ่าวเบียร์เป็นช่องใหญ่พี่นัทเป็นช่องใหญ่จะฝากอะไรกับช่องน้องนัทบ้างในการทำลงมือนะ
เก่งมาก อืมอืม
อืมให้แม่
หนึ่ง
อ่า
ต้องขยัน
ครับ
แม่น
สองต้องอดทน
ครับ
ใช่
สามต้องทนกระแสหมดได้ทุกรูปแบบ
อืม
ครับ
อืมเมื่อก่อนค่อยก็ทนไม่ได้หรอกนั่งร้องไห้
กระแสอีหยัง
กะฮะ
กระแสน้ำบอก
โอ้ยมาม่าไวๆยำยำต้มยำ
มันก็มีธรรมดาครับ
ธรรมดาโลกโซเชียล
ใช่โลกโซเชียลเจ้าเจอแน่
ครับ ครับ
อาจจะไม่ตรงกันก็มี
มีแรงกระทบ
ใช่
ไม่เป็นไรค่ะแต่สำหรับหนูขอแจ้ง
อืม
ผมเข้าใจอยู่ครับ
ไว้นะคะช่องหนูนะคะ
ครับ
อืม
หนู no welcome drama นะคะ
อืม อืมเอาต้นไม้ค่อยมาใส่นมเฮ็ดอย่างเนี่ย
no welcome drama นะคะช่องหนูไม่มีดราม่านะคะ
บอก มีไหมมีไหมเจ้ามีมาม่าไหม
ถ้ามีมาม่าให้หมากัดเลยนะคะ
ว่าว่า
ปีโป้ปีโป้เจ้ามีมาม่า
ไอ้มีวันมีวัน
มีวันมีวัน
ถ้าอยากสำหรับ
มีวัน
มีวัน
เบียร์นะ
ตบมือลูกพ่อพ่อมีช่องแล้วตบมือโอ้
ตบมือ อืม
มีอ้วนน่ารักน้อง
สำหรับเบียร์นะถ้าถ้าอยากได้เงินก็ครับ
อืม อืม
ต้องรีบทำ
ต้องรีบทำแล้วก็ตั้งใจ
รีบทำรีบเฮ็ด รีบเฮ็ด คลิปแค่คนติดตามประมาณแปดร้อยคนมันก็แล้วตัวได้แล้วมั้ง
ถ่ายไปเถอะช่วง
ครับ
จะคนก่อน
อืม
แปดคน
แปดแปดร้อยคน
เอาเอา
แปดร้อยคนอ๋อ
คลิปไม่หลายพยายามลงคลิปไม่หลายให้ให้ให้เวลามันได้
อืม อืม
ถ้าเวลามันได้มันก็เขียนอะไร
พี่เคซี่ก็ไลฟ์สดของพี่เคดันเอาขึ้นปกของช่องน้องนัทก็ได้ให้คนเข้ามาติดตามใช่
ใช่
แม่นเอ้ยกับ
ไหมล่ะมันก็ได้
ใช่
ปักหมุด
ปักหมุดแชร์เฟซ
ไปก๊อปไปก๊อปลิงก์หน้า YouTube ของน้องนัทมามา
เอ้ยอย่ายุ่งกับเขาลูกอย่ายุ่งกับเขา
ทำยังไม่เป็นโอเคไม่เป็นไรนะคะ
เออบอก
อืม
ทำได้ไหม
ทำได้สิครับ
อืม
อ้า
เออ
ทำได้สิครับอืม
รองเท้าใครใส่
อยากไปอยู่เมืองนอกบ่หรืออยากอยู่นี่
เออ นะ
นะคะ
ถ้าได้ถ้า
อยู่เมืองนอกทรมานเด้อ
ถ้าเรียนอยู่ครับ ถ้าอันนี้ได้โอเคครับ ถ้าเงินสมัครเรียนไปก็ ถ้าได้อยู่นี่ได้ก็บ่เสียดายครับ
อืม
เออ
ต่อไปน่ะ
อืม
หน้าตาก็หล่อเปิดช่องมาก็จะมี
โอ้
เอฟ ซี แฟนขอบแฟนคลับ
เฮ้
อยู่
ย
เบา
โอเค
ฉันไม่หึงหรอกแต่ว่าต้องเคารพฉันด้วยไม่ใช่ข้ามหน้าข้ามตา
เอาเดี๋ยวพูดง่ายๆให้ฉันเป็นใหญ่ซะ
อืม ฉันฉันเป็นอย่างพ่อฉันปลูกมาตั้งโตมาแล้วจนมีออกดอกออกผลจะมาเก็บกินผลเหรอ
เออ เออ
อืมแอปเปิลนะคะอาบยาพิษนะจ๊ะ
เออ ดูนะ
ฟังไว้นะจ๊ะฉันเนน้อยนะคะ
ดูนะ นะ
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเอาพอเหอะ
เอาเราฝึกฝึกจับฝึกจับเอา
พอเหอะ เอาเอาพอเหอะพอเหอะ
ฝึกจับอ่าคุยกับเมียทีนี้เออ
เออคุยกับเมีย
ว้า
ฮักกันอย่างนี้
เออฝึกจับอะคุยกับเมียอะ
เออ
สวัสดีค่ะ
อะ อะสัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์สัมภาษณ์
ฝากช่องบ่าวเบียร์นะบ่าวเบียร์บ่าวเบียร์ป่ะนะ
สัมภาษณ์เมียสัมภาษณ์ลองสัมภาษณ์เมียตัวเองดูดิอะ
เออ
ฮอดแปดนาที
บ่าวนัท สารคาม
คุณรู้สึกยังไงครับ
อืม
รู้สึกหยังคะ
เออ
ออกไปเดินด้านให้เห็นชัดๆหน่อย
เออนั่นแหละ
พูดนะคะพูดพูดสิ
เอาเอา มา
คุณรู้สึกยังไงครับ
เออ
รู้สึกหยังคะคุณ
รู้สึกมีลูกมีช่องลูกช่องแม่เนี่ยครับ
เออ
รู้สึกดีนะคะ มันเป็นการนะคะเป็นการมันเป็นการได้รับโอกาสจากช่องต่างๆ ช่องใหญ่ ๆ ต่างๆได้โอกาสนะคะว่าเรานะคะเข้ามาทำงานตรงนี้มันเป็นการที่จะสร้างชีวิตก้าวไปข้างหน้า เราปฏิเสธไม่ได้นะคะ ทุกท่าน
อืม
คนเรานะคะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องใช้ใช้อะไรใช้เวลา
อืม
อันที่สองคือใช้ชีวิต
อืม
ใช้ร่างกาย
อืม
ใช้เงิน
อืม
ใช้ทุกอย่าง
อืม
ที่อยู่ตรงหน้าของเราใช้รถใช้ทุกอย่างเลย นี่แหละคือการขึ้นตื่นขึ้นมาใช้นะคะ เราก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปให้อย่างมีค่าคุ้มค่าที่สุดนะคะ ทุกข์ก็ยิ้มสุขก็ยิ้ม
อืม
ก้าวไปให้ได้นะคะ
อืม
นะคะ
ขายิ้มไหม
ฮะ
กูไปขายิ้มไหม
นี่ไว้แค่นี้
เลยค่ะ
ไปแล้ว
บอกไปทางคำหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยพ่อยังไม่ได้แปดนาทีเลยเนี่ย
แปดที่ยังนี่แปดที่ยัง
มันต้องแปดนาที
แปด
เจ็ดนาที
ไปไป
เด็กๆดีใจไหมพ่อมีช่องแล้
ขอ พี่เบียร์พี่นัทพี่เพชรนะครับที่
ว
ครับ
ที่
ยินดีด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจ
ขอบคุณ
นะเป็นดีใจด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้
ครับผม
ทำช่องได้โตไวๆเด้อ
ครับ
นี่ ถ้ามีอะไรก็โทรถามปรมาจารย์เสื้อส้มนี่เนาะเออ
งงเศร้า
งงซะ
ไม่ไม่ยาก อันเนี้ยของมันถ้ากดเกณฑ์ได้ก็จบเลย
จบเลย
ได้เลย แค่ยืนยัน
ใช่ มันมันอยู่ที่
ขั้นขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สองขั้นตอนที่สามก็เรียบร้อยเลย
ครับ
มันอยู่ที่วาทศิลป์เราในการทำ YouTube
แม่น
เราไม่มีใครสอนเราเราต้องสอนตัวเราเอง
ครับ
อืม
เรามี เอฟ ซี ที่เมตตาเราอยู่แล้ว
ใช่ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี เนาะ
แค่นี้ก่อน
ครับ สวัสดีค่ะ